สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับพบกับก๊อฟที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับคลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาทุกท่านไปรับชมรีวิวนะครับเป็น กระบะสี่ประตูออโต้นะครับวันนี้เป็นรุ่น XLS นะครับก็อ่ะทุกท่านนะครับที่ติดตามฟอร์ดอยู่นะครับก็จะรู้ว่า รถของเรานะครับเกียร์ออโต้ก็จะสตาร์ทด้วยรุ่น XLS ตัวนี้นะครับมานะฮะก็เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ศูนย์ของก๊อฟนะครับก็ฟอร์ดพระประแดงนะครับศูนย์เรามีบริการครบวงจรนะนะครับก๊อฟ ก๊อฟต้องแจ้งก่อนนะครับของเราเนี่ยครับสั่งอะไหล่ได้นะครับส่งอะไหล่ได้ทั่วประเทศนะครับเอ่อมี ซ่อมนะครับศูนย์ซ่อมนะครับซ่อมรถนะครับศูนย์บริการนะครับแล้วก็ซ่อมสีตัวถังนะครับเรามีหมดเลยนะครับท่านใดสนใจสะดวกก็ติดต่อผ่านก๊อฟหรือติดต่อที่ฟอร์ดพระประแดงได้เลยนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเนาะก็เป็น New Ford Ranger นะครับสี่ประตู XLS XLS เนี่ยจะมีจำหน่ายทั้งแคบทั้งสี่ประตูนะนะครับข้อแตกต่างก็คือเป็นแคบเปิดได้ก็สี่ประตูเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับก็เกียร์ออโต้เนี่ยที่เล่น manual ได้ด้วยนะครับของเรานะครับแล้วก็ ตัวแรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับรถวันนี้เป็นสีเทา นี่คันนี้นะครับทำด้านหน้านะครับก็ใส่ตัวชุดแต่ง Victor นะครับก็เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าของ Victor นะนะครับ นี่ปกติเราจะเห็นตอนทำชุดหน้าจะใส่กระจังหน้า FORD ใช่ไหมครับนี่ก็ใส่ของ Victor แบบนี้เลย นะครับ ก็กระจังหน้านะครับมีความโดดเด่นก็คือมีความใหญ่ นะครับแล้วดูดุเนาะเป็นสีดำเงานะครับเป็นแบบกระจังหน้าที่เป็นดูทรงสไตล์แบบอเมริกันเนาะนี่ จุดเด่นนะครับเขาจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ นะครับนี่แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีส้มด้านบน นะฮะ กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะไปใส่ตัวที่ต่อกล้องก็ได้ไม่ต่อกล้องก็ได้นะครับเพราะเขามีแป้นนะครับรองรับมาอยู่แล้วนะนะครับเนี่ยถ้าเกิดเอาตัวมีกล้องก็มาใส่ได้เลยนะครับตำแหน่งเดิม นะฮะ อ่ะมาดูที่ตัวรถนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะฮะ ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยของตัว XLS เนี่ยครับเป็นฮาโลเจนนะนะครับก็จะเป็นหลอดสีเหลืองนะครับมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกก็หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับแล้วก็ นี่เลย นะครับใส่สเกิร์ตด้านหน้านะครับของ Victor นะครับสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยเราก็เลือกได้นะนะครับเราจะเอาเป็นสี standard แบบนี้นะครับหรือจะทำเป็นสีดำเงาหรือยังไงสามารถแจ้งได้นะครับเห็นไหม มีห่วงลากด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ระบบรถคันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาให้อยู่แล้วนะฮะ มาดูที่ด้านข้างนะครับ ระบบเบรกเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดำนะนะครับด้านหลังเป็นดำนะครับหน้าดิสหลังดำนะ แล้วก็ อันนี้เป็นล้อเดิมนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล เอส ก็ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับ แม็กของ Ford เนี่ยถ้าเป็นขนาด สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะครับยางเนี่ยจะเป็น Bridgestone นะครับ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับเป็นกู๊ดเยียร์นะฮะอ่าก็แจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวบางท่านจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมพี่ซื้อไปยางมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะเขาแบ่งมาตามนี้นะครับตัวนี้ สิบเจ็ด นะ สองห้าห้า นะครับ สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นยางหน้าเรียบเหมือนกันนะครับท่านใดต้องการใช้ล้อเดิมนะครับหรือจะเปลี่ยนอะไรยังไงสามารถแจ้งได้นะครับ นี่ ตัว เอ็ม วาย สองศูนย์สองสี่ เนาะก็จะไม่มีตัวหนังสือนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน นะ ตัวกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะนี่มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกแหละครับเลือกความเข้มได้นะครับเลือกความเข้มได้ อ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูด้านข้าง บันไดนะครับเป็นบันไดสีดำนะ เป็นบันไดสีดำ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้อยู่แล้วนะครับไฟท้ายนะครับเป็นโคมแดงแบบนี้นะนะครับเป็นโคมแดงแบบนี้เลย เนาะ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สาม เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยครับมีกล้องถอย นะครับมีกล้องฝังที่โลโก้นะครับก็ออกจอกลางนะครับมาจากโรงงานเลยตัวนี้ กันชนท้ายนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ อืม อ่าเรามาดูนะครับ มาดูด้านหลัง เนาะ อ่า บางท่านไม่รู้นะครับเพราะว่าบางทีไม่ได้เปิดแล้วก็ไม่ได้แจ้งกันเนาะนะครับลูกค้าผมมันจะรู้อยู่แล้วนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยจะไม่มีที่เท้าแขนนะครับที่วางแก้วเบาะหลังนะครับเบาะเนี่ยจะตียาวไปเลยนะครับไม่มีดึงออกมานะนะครับ ไม่มีแอร์หลังนะครับ ไม่มีแอร์หลังนะ นะครับมีตัวชาร์จไฟสิบสองโวลต์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะ ภายในก็เป็น two-tone เนาะ รถของเรานะครับก็เติมดีเซลได้ทุกชนิด นะครับเติมดีเซลได้ทุกชนิดตอนเติมก็ปลดล็อกตรงนี้เนาะ แล้วก็ชุดควบคุมกระจกมือเปิดนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับกระจกเนี่ยนะครับดูนะนะครับมันปรับไฟฟ้านะครับปรับเอนปรับอะไรเนี่ยเป็นไฟฟ้าแต่ตอนพับเนี่ยพับมือนะครับต้องเอามือเดินเอามือเขาเรียกแล้วนะไม่ใช่เอามือดึงเอามือดันนะครับเอามือดันนะนะครับไม่มีตัวกดพับนะครับไม่ได้พับไฟฟ้านะ เบาะคนขับปรับหกทิศทางมีขึ้นลงนะครับเบาะผู้โดยสารปรับสี่ทิศทางจะไม่มีขึ้นลงนะมันจะสูงต่ำไม่ได้พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับก็ น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายครับไม่กินแรงไม่กินน้ำมันกุญแจ นะครับกุญแจนะจะเป็นกุญแจแบบ Night Key หนึ่งดอกนะครับแล้วก็เป็นกุญแจแบบปกติหนึ่งดอกนะครับ กุญแจแบบปกติคืออะไรก็ พับไม่ได้อะครับเนาะไม่ได้เป็น Night Key นะ นะครับแล้วก็นี่ชุดควบคุมไฟจอ นะครับแปดนิ้ว จอแปดนิ้วกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบ standard นะ นะครับจอกลางเป็นสิบนิ้วนะครับตัวนี้เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass เกียร์เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะตัวนี้สั่งงานล็อกรถปลดล็อกรถสตาร์ทรถดับรถได้บีบแตรได้ดูตำแหน่งรถดูข้อมูลรถได้นะครับนัดเข้าศูนย์ได้เรียกรถสไลด์ได้นะครับอยู่ในแอปพลิเคชัน Ford Pass เลยนะครับ ใช้งานได้เหมือนตัวท็อปเลย ด้านหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C นะครับบางท่านถาม เอ็กซ์ แอล เอส มี Wireless Charge ไหมไม่มีนะนะครับมันก็จะเป็นกลายเป็นช่องวางของไปนะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็แน่นอนครับ เอ็ม วาย สองศูนย์สองสี่ ก็มีระบบ Auto Start Stop นะครับ เบรกมือเป็นแบบนี้อ่ะ หลายท่านอาจจะแบบถามว่าเอ้ย เอ็กซ์ แอล เอส มี AdBlue ไหมไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับเราใช้เป็นกรอง ดี พี เอฟ เนาะก็เหมือน ทั่วไปนะครับ AdBlue ที่ต้องเติมน้ำยา AdBlue จะมีเฉพาะ Everest กับ Raptor นะครับ นะอ่านี่ก็แจ้งก่อนนะนี่เห็นไหมเนี่ยตัวเพิ่ม นะครับตัวแสงถ้าเราหักล้ออย่างนี้ก็จะติดแบบนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ